คลิปในวันนี้รีวิวใช้งานเลนส์ Meike สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เอ พี เอส ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา test เบื้องต้นให้ดูนะครับ แก้ให้ดูโอเคหนึ่งสอง เนี่ยครับ การที่กล้องใหม่ๆมันมี peak focus นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ง่าย หลังละลายเนี่ยละลายสะใจแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูระยะ สามสิบห้า เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ถ่ายสนุกได้ภาพละลายหลังแบบสวยๆแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบออกไปใช้งานนะครับ พร้อมกับรีวิวเลนส์ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งใครที่อยากได้รูปภาพที่ละลายหลังจัดๆเลยนะครับ แต่ว่างบมีไม่เยอะมาก ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ Manual Focus นะครับ แล้วก็เป็นเลนส์ของ เอ พี เอส ซี สำหรับคนที่ใช้ไม่ว่าจะเป็น Canon Sony Fuji หรือว่าตัว Nikon เองก็ตามนะครับก็สามารถที่จะใช้เลนส์นี้ได้ เขามีหลากหลายเมาส์ให้เราเลือกใช้นะครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ผมจะมาใช้กับ Canon อี โอ เอส อาร์ หก นะครับ เป็น Full Frame แต่ว่าเลนส์ตัวนี้เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ สามารถที่จะใช้ในโหมด Crop Mode ได้นั่นเองนะครับ เปิด Crop Mode กล้องเราเนี่ยที่เป็น Full Frame ก็จะกลายเป็น เอ พี เอส ซี แล้วง่ายๆเลยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาเลนส์ถ่ายไฟในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ ใกล้ปีใหม่ เลนส์ตัวนี้ถ่ายสนุกโบเก้สวย กลมละลายหลังงามแน่นอนนะครับ กับเลนส์ราคาประหยัดตัวนี้ Meike สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เปิดรับแสงละลายหลังแบบสวยๆเลยครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมให้ดูของที่มีอยู่ในชุดตัวกล่องตัวนี้ก่อนนะครับ ราคา เจ็ดพัน กว่าบาทสำหรับตัว Meike สามสิบห้ามิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ เป็น เอ พี เอส ซี ซึ่งวันนี้ที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นตัว for Canon นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ตระกูล อาร์ เอฟ ที่เป็น เอ พี เอส ซี ของทาง Canon ตัวนี้จัดไปได้เลยครับ แต่ว่าใครที่ใช้พวก Sony Nikon หรือ Fuji ก็มีให้เลือก ก็มีให้เลือกใช้นะครับ ประกันศูนย์ไทยนะ เห็นโลโก้ของทางร้านเทปแกดเจ็ตของเราแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูของที่มีอยู่ข้างใน ของที่มีอยู่ข้างในนะครับ ก็จะมีพวกคู่มือการใช้งาน แล้วก็จะมีตัวเลนส์ที่อยู่ในถุงพลาสติกแบบนี้นะครับ อันนี้คือรูปลักษณะนะครับ มีฝาครอบมาให้แบบนี้เลย เปิดออกก็จะเจอกับตัวหน้าเลนส์นะครับ เป็นเลนส์มือหมุน ซึ่ง วัสดุของเลนส์ตัวนี้เป็นโลหะค่อนข้างแข็งแรงแน่นอนนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีวงแหวนนะครับ ปรับรูรับแสงนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ จนไปถึง เอฟ สิบหก เลยตรงนี้ก็มีตัวเลขบอกแบบชัดเจนนะครับ เป็นวงแหวนที่ไม่ใช่เป็นคลิกนะครับ หมุนได้แบบหนืดๆ แต่ว่าเขาเลือกที่จะมาอยู่ทางด้านหน้านะครับ เพราะว่าอยู่ทางด้านหลังบางทีมือเราไปโดนแบบเนี้ย มันอาจจะเปลี่ยนค่าได้ แต่ว่าก็ค่อนข้างหนืดนะ ถ้าเกิดมือเราไปโดนเงี้ยก็ไม่ได้เปลี่ยนค่าง่ายนะครับ ต้องตั้งใจที่จะหมุนนั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนะครับ ก็จะมีวงแหวนนะครับ ปรับโฟกัสตั้งแต่ระยะ Infinity นะครับ จนไปถึงระยะ ศูนย์จุดสามเก้า นั้นนั่นเองนะครับอ่ะก็คือระยะโฟกัสใกล้สุดของเขานะครับ มีตัวเลขบอกแบบชัดเจน วงแหวนใหญ่ดีนะครับ จับกระชับมือครับ ด้านท้ายเลนส์นะครับ จะเป็นเมาส์แบบโลหะ แบบนี้เลยครับ แต่ไม่มีเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์นะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเลนส์แบบเลนส์มือหมุนนั่นเองนะครับ ใช้หน้าฟิลเตอร์ขนาด ห้าสิบสอง มิลลิเมตรครับ และนี่แหละครับก็คือรูปลักษณะเลนส์มือหมุนนะครับของทาง Meike สามสิบห้า เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ เรื่องของสเปคเลนส์ตัวนี้นะครับ ทางยาวโฟกัสเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ใน Full Frame นะ แต่ถ้าเกิดมาใส่กับ เอ พี เอส ซี ซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นของ เอ พี เอส ซี อยู่แล้วนะครับ ก็คือเทียบเท่ากับ ห้าสิบสองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็เป็นระยะที่กำลังถ่ายได้สนุกถ่ายง่ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมา test เบื้องต้นให้ดูนะครับ ผมจะเปิดไปที่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เลยนะครับ ไอ เอส โอ อันนี้ผมใช้ ไอ เอส โอ สัก ประมาณ สี่ร้อย แค่นี้เองนะครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าแสงเนี่ยมืดมากเลยนะ ประมาณนี้ ตรงนั้นมีดวงไฟหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เกิดโบเก้ดู เลนส์ตัวนี้สามารถโฟกัสได้ค่อนข้างใกล้มากๆ เนี่ยระยะเนี้ยคือ เนี่ยระยะแค่นี้นะครับ ผมสามารถโฟกัสได้ แล้วก็ละลายหลังได้สวยงามมากเลยนะ รูรับแสงกว้างถึง ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ สำหรับให้โบเก้กับความเบลอที่สวยโดดเด่นแน่นอนนะครับ เราไปถ่ายคนเนี่ย คนโดดออกมาจากฉากแน่นอน โบเก้กลมและก็สวยแน่นอนนะครับ โฟกัสแบบ Manual Focus นะครับ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเลนส์มือหมุนนั่นเองนะครับ เป็นเลนส์มือหมุนแบบเต็มรูปแบบนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรใดๆเลยนะ แต่ว่าตัวกล้องที่ผมใช้เนี่ยเป็น Canon อาร์ หก เป็น Full Frame แต่เปิดโหมด Crop เป็น เอ พี เอส ซี นะครับ มันจะมีเรื่องของ Peak Focus ที่เป็นสีๆอ่ะ เวลาโฟกัสเข้าตรงไหน มันก็จะมีแถบสีขึ้นตรงนั้น มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นห่วงเลยเรื่องของการโฟกัสนะครับ ใครที่ไม่เคยใช้เลนส์มือหมุนเนี่ย ก็อาจจะต้องฝึกในการ ปรับระยะโฟกัสนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะ เรื่องของการ Manual Focus อย่างที่บอกไปกล้องใหม่ๆ เขามีเรื่องของตัวช่วยดูโฟกัส มันก็ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะลองถ่ายพวงกุญแจพวงนี้นะครับ แบบถือถ่ายเองนะครับ ก็เลือกระยะโฟกัสใกล้สุด ประมาณนี้อ่า ผมตั้งระยะโฟกัสไปใกล้สุดแล้วผมก็จะขยับถอยเข้าถอยออกเอาเองนะครับ ประมาณนี้ อ่าแค่นี้เราก็ได้ละ ถ่าย ระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะถ่าย ได้แล้วมองเห็นโบเก้ด้านหลังได้เลยนะครับ นี่แบบนี้
ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงนะครับ เป็นโครงสร้างแบบโลหะนะครับ เมาส์ก็เป็นโลหะ โลหะทั้งตัวเลย เพราะฉะนั้นเลนส์ตัวนี้แข็งแรงแล้วก็คงทนแน่นอนนะครับ ทนมากๆนะครับ ทนต่ออุณหภูมิสูงแล้วก็ต่ำได้ดีนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์อะไรเลยนะครับ เป็นระบบ manual อย่างเดียวเลยนะครับ โครงสร้างชิ้นเลนส์ของเลนส์ตัวนี้ก็คือ สิบ ชิ้นใน เจ็ด กลุ่มนะครับใบเบลดหรือว่าไดอะแฟมนะครับก็คือ สิบสาม ใบเลยนะ เพราะฉะนั้นโบเก้เนี่ยกลมแน่นอนยิ่งไดอะแฟมเยอะหรือว่าใบเบลดเยอะนะครับ มันก็จะมีเรื่องของช่วงต่อรอยหยักเนี่ยน้อยนะครับ โบเก้ของเราจะไม่เป็นเหลี่ยม โบเก้ของเราจะกลมสวยเลยนั่นเองนะครับ มีเมาส์ให้เลือกหลากหลาย เช่น E mount X mount นะครับ เอ็ม เอฟ ที นะครับ หรือว่า อี เอฟ เอ็ม นะครับ Z mount อาร์ เอฟ mount นะครับ อาร์ เอฟ mount เนี่ยก็เป็น ตัวเมาส์ที่ผมได้มาใช้กับ Canon อาร์ หก นั่นเองนะครับ น้ำหนักโดยประมาณ สามร้อยแปดสิบ กรัมนะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองออกไปใช้งานจริงๆ ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ วันนี้ที่ผมใช้งานเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของโบเก้แล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยด้วยเลนส์ สามสิบห้า เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของโบเก้ละลายหลังสวยๆ อยู่แล้วนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้
เดี๋ยวผมจะลองมา test เบื้องต้นให้ดูนะครับ เป็นเลนส์ Meike สามสิบห้า เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ เป็นเลนส์ Manual Focus ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยคือดีนักแหละนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเปิดไปที่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เลยนะครับ นี่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เพราะว่าต้องการหลังละลายสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายคนดูนะ นี่ ใครไม่รู้นะครับ มายืนอยู่ เดี๋ยวผมจะจัดการถ่ายซะ อย่างที่บอกนะครับว่ากล้องตัวใหม่ๆเนี่ย นะครับ เนี่ยเราก็แค่ปรับ ไอ เอส โอ อันนี้ผมใช้ ไอ เอส โอ สัก ประมาณ สี่ร้อย แค่นี้เองนะครับ เพราะว่า อย่างที่เห็นนะครับว่าแสงเนี่ยมืดมากเลยนะ ประมาณนี้ ตรงนั้นมีดวงไฟหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เกิดโบเก้ดู ก็โอเคนะ คือเรื่องของกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมี peak focus อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหายห่วงครับ เรา มองเรื่องของโฟกัสง่ายอยู่แล้วนะครับ โฟกัสได้ค่อนข้างใกล้มากๆนะครับ เดี๋ยวดูโบเก้ ไหนลองชูแก้วขึ้นมาหน่อยสิ นี่เดี๋ยวผมจะลองถ่ายแก้วแล้วด้านหลังเป็น โบเก้ให้ดูกันนะครับ โอเคนี่ลองถ่าย
ตกใจมุมกล้อง
แก้วให้ดูโอเคหนึ่งสอง เนี่ยครับการที่กล้องใหม่ๆมันมี peak focus นะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถโฟกัสได้ง่าย ในงานของ Manual Focus นะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าผมใช้งานร่วมกับตัว Canon อาร์ หก ซึ่งเป็นตัว Full Frame นะครับ Full Frame นะครับ ผมก็แค่เข้าไปตั้งค่าตรงนี้จาก Full Frame นะครับ ให้เป็น คูณ หนึ่งจุดหก นะครับ เป็น เอ พี เอส ซี นั่นเองนะครับ แต่ใครที่ใช้ตัวกล้องที่เป็น เอ พี เอส ซี ของ Canon หรือว่าค่ายอื่นก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลย นี่ผมลองให้ดูปุ๊บอ่ะผมลองถ่ายคนอีกทีนึงอ่ะลองหันหน้ามาหน่อยๆนี่ครับปุ๊บอ่ะผมลองหันไปทางอื่นบ้างดูซิว่าเป็นยังไงนะครับ ผมลองถ่ายไปตรงนี้อ่า โอเคหนึ่งสองคือตอนนี้มืดมากเธอลองหันหน้าเข้าหาไฟตรงฝั่งนี้ หันหน้าเข้าหาฝั่ง